เจออ๋อต้องเจอน้ำ ชื่นใจปิติใจมากเลยนะครับชุ่มฉ่ำจริงๆการเจาะในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะยากแต่เราก็ทำได้ครับ
ดีใจมากก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหมเนาะแต่ว่าลึกๆก็มั่นใจเห็นโยมไปเจาะที่ไหนก็ได้ตลอดเจออ๋อต้องเจอน้ำ <laughs>
หลังจากที่เราได้ประกาศบุญนี้ออกไปนะครับ คุณกัญจนาโรจนวุฒิพงษ์และครอบครัว ก็ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อขอร่วมบุญเป็นเจ้าภาพหลัก ร่วมกับพวกเราชาวบูรณพุทธ แล้วก็เดินทางมาดูน้ำที่เจาะได้ด้วยตนเองเลยครับ
โอ้ยต่างเยอะมากตอนที่ดูคลิปกับตอนมาได้ฟังพระอาจารย์พูดแล้วก็ได้มาเห็นเองคนละเรื่องเลยคลิปก็แค่แบบดูแล้วปิติกับเขาไปเสร็จปิดคลิปก็จบแล้วอะ <laughs> แต่ว่ามาเองนี่แบบอย่างที่พี่อ๋อพูดจริงๆมันคงจะเป็นภาพจำของเรานะคะ
ใช่ครับคือน้ำเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่เมื่อสักครู่ได้มีโอกาสได้ฟังพระอาจารย์เทศน์คือการที่เราให้เราให้กับคนที่เขาจำเป็นต้องการได้จริงๆเหมือนเราให้อาหารกับคนที่เขาหิวเขาก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นมากที่สุดจริงๆครับ
เป็นอานิสงส์ผลบุญที่เราตื้นตันใจมากๆจริงๆ
สำหรับในครั้งนี้นะครับนอกจากเราจะได้น้อมถวายน้ำบาดาลสำเร็จแล้วนะครับพระอาจารย์ยังชวนให้พวกเราเนี่ยไปช่วยกันทำแนวกันไฟร่วมกับน้องๆจิตอาสาท่านอื่นด้วยครับ ในที่สุดนะครับเราก็ทำได้นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะครับภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดธารน้ำใจจากพวกเราชาวบูรณพุทธ
ดีใจมากชื่นใจมากไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาร่วมบุญแบบนี้
เรียกว่าดีใจที่ได้ทำบุญแล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ
ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปให้มีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมยิ่งๆขึ้นไปด้วยเทอญสาธุ